ข้าได้เอาที่ดินแบ่งโฉนดออกเป็นสองผืน แล้วข้าก็เอาผืนที่ตั้งบ้านไปค้ำประกันกับมัน ไอ้พินก็เหมือนกัน ดูท่าทางแล้วมันต้องการใช้เงิน แล้วถ้ามันรู้ว่ามีโฉนดที่ดินแปลงนี้อยู่แล้วมันเกิดเอาไปขายนะแล้วทำไง
เอางี้ไปขโมยโฉนดอีกผืนที่เหลือมาเก็บเอาไว้ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องหาทางทำให้พิมพ์ง่วง
กินเลยลูกจะได้หลับสบาย
จ้าพี่จ๋า ว่าเราต้องมาอยู่ที่นี่ดาวหาตั้งนานแน่ อุ๊ย น้ำส้มน่ากินจังเลยอะดาวขอชิมได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้ มันจะเสียมารยาท เราทำให้เธอกินนะ
แล้วเมื่อไหร่จะทำให้ดาวอ่ะ
โอ้ยมึงวุ่นวายมากเลยไอ้หน้าแขกเอ้ย กูไม่ไหวแล้วเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอมาท่านนะ
ละครไมโครโฟนม่วนป่วนรักดูสดและดูย้อนหลังออนไลน์ทางแอป oneD ที่เดียว
เร็วๆอย่าช้าเลยนะแม่นานวลใหญ่